สวัสดีครับ ช่องชีลองฟาร์ม จากอำเภอเมืองชัยภูมิ คลิปนี้นะครับ เป็นช่วงประมาณ 4 โมงเย็นครับ เราปล่อยแพะแกะไปเลี้ยง ให้เล็มหญ้าเล็มกระถิน อันนี้ก็นางงามครับ แพะตัวขาวๆเมื่อกี้ เจ้าโคอี้น้อยหมูป่าน้อย ก็ออกมาด้วยครับ เป็นบรรยากาศบ้านๆฟาร์มบ้านๆไม่มีอะไรมากมายครับ เลี้ยงแบบแพะแกะไล่ทุ่ง ปล่อยไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านซ้ายเป็นคลองสาธารณะ คลองสาธารณะ แต่ตอนนี้ไม่มีน้ำแล้วครับ นี่ครับเห็นไหมครับ แพะชื่อว่านางงามครับ ตัวขาวๆครับกำลังกินใบกระถินอยู่นี่ครับ ชื่อว่านางงามครับ ก็เข้าเรื่องกันครับ มีความรู้เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันกันครับ การที่แพะแกะกินอาหารนั้น ตามหลักวิชาการเขาบอกว่า แพะจะกินใบไม้ 70% กินหญ้าซะ 30% แล้วแกะล่ะ แกะกินอาหารยังไง ตามที่นักวิชาการท่านบอกมาก็คือ แกะจะกินหญ้า 70% กินใบไม้ 30% ก็มันเหมือนว่าจะแย้งกันอยู่นะครับว่า แกะจะกินหญ้า 70% ส่วนแพะจะกินหญ้า 30% ส่วนมากก็จะกินใบไม้เป็นหลัก โดยเฉพาะใบกระถินนะครับ ตอนนี้ก็เราเลี้ยงแล้วประมาณ 1 ชั่วโมงผ่านไป ทั้งแพะทั้งแกะก็อิ่มครับกำลังเดินเข้าคอกเข้าฟาร์มครับ อันนี้เป็นแพะพันธุ์พ่อพันธุ์ของเราครับ ตามไปด้วยแกะแกะขน เป็นลูกผสมครับ ลูกผสม มีทั้งขนสั้นและขนยาว อันนี้พ่อพันธุ์แกะสีขาวๆเดินไปเมื่อกี้ครับ เราก็ปล่อยแพะ2ช่วงเวลาครับ ช่วงเวลาตอนเช้าประมาณ 3 โมงเช้า แล้วก็ไล่เข้าคอกประมาณ 10 หรือ 11 โมง ให้มากินน้ำครับ และช่วงที่2ก็คือปล่อยช่วงประมาณ 4 โมงเย็นครับ ปล่อยช่วง 4 โมงเย็น เพราะว่าอากาศค่อนข้างจะเย็น ไม่ร้อนมากเกินไป แพะแกะก็อยู่ได้นาน คนก็ไม่ร้อนเหมือนกัน มาแล้วครับแกะทั้งนั้นนะครับไม่ใช่แพะนะครับเมื่อกี้นะครับ เดินมากลุ่มนี้คือแกะ จะเป็นพันธุ์แซนต้าหรือว่า พันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะครับ คิดว่าเป็นพันธุ์ลูกผสมจะผสมอะไรถ้าผู้เชี่ยวชาญรู้ก็แนะนำคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ส่วนมากก็เขาจะเรียกว่าแกะพันธุ์พม่าหางยาวครับเดินไปแล้วครับขนยาวๆปุกปุย ก็มีท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับ ได้คอมเมนต์หรือว่ามาเยี่ยมฟาร์มเราแล้วก็สอบถามว่า อะไรครับ ถามว่า เราจะซื้อแพะแม่สาวไปสัก 2-3 ตัวแล้วก็ซื้อ แกะพ่อพันธุ์ไป1ตัว ให้แกะผสมพันธุ์กับแพะ จะได้ไหม คำตอบที่ได้ก็คือ ไม่ได้ครับเพราะว่าแพะกับแกะมันคนละสปีชีส์คนละประเภทกันครับ จึงไม่สามารถผสมพันธุ์กันได้ หรือถ้าผสมพันธุ์ก็ลูกออกมา ก็ไม่สมบูรณ์มีโอกาสตายได้สูง หรือไม่สามารถคลอดลูกออกมาได้ ประมาณนี้ครับ สำหรับคนที่ถาม ก็มีคำตอบมาแล้วครับว่า แพะกับแกะไม่สามารถผสมพันธุ์กันได้เข้าใจกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการเล่าสู่กันฟัง แล้วครับโต้แย้งมาถามบอกครับว่า ทำไมม้าผสมพันธุ์กับลาได้ออกมาเป็นล่อ ม้า กับลาเป็นสปีชีส์เดียวกันครับ เมื่อม้าผสมพันธุ์กับลา แล้วจะออกมาเป็นล่อ อันนี้ต้องทำความเข้าใจกันดีๆครับว่า ม้ากับลา เป็นสปีชีส์เดียวกัน สามารถผสมพันธุ์กันได้ ส่วนแกะ และแพะ ไม่สามารถผสมพันธุ์กันได้นะครับ เข้าใจกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆประมาณ 5 โมงเย็น แพะแกะก็เริ่มทยอยเข้าคอกเข้าฟาร์ม ไปกินน้ำกันครับ ท่านใดมีเรื่องสงสัยเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ เรายินดีตอบให้ทุกคำถาม หรือใครสนใจอยากจะได้แกะครับ แกะพันธุ์พม่าหางยาวที่เราเล่าสู่กันฟังก็คือตัวขนปุกปุยนะครับ เราก็มีไม่มากครับแต่มีพอแบ่งจำหน่ายให้เพื่อนๆพี่ๆได้ไปเลี้ยงต่อครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ครับ มาเลือกมาดูตัวจริงที่ฟาร์มที่คอกเลยครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งครับไกลๆนู่น กำลังทยอยออกมากำลังเดินมาครับ แม่ดำครับแม่ดำกำลังเดินออกมาครับเห็นไหมครับ สีดำๆเดินเข้ามาแล้ว อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ที่อายุมากแล้วครับ อยู่กับเราประมาณเกือบๆจะ7 หรือ 8 ปีแล้วครับ ก็ยังให้ลูกได้ปกติ ลูกก็สมบูรณ์ ส่วนมากก็ออกเป็นลูกแฝด แฝด3ก็มีนะครับ แม่ดำเมื่อกี้นี่ครับที่เดินออกไป อันนี้ก็แพะที่เรานำเข้ามาครับ ซื้อมา ท้องครับ อายุท้องประมาณราวๆประมาณ3 หรือ 4 เดือนนะครับ ชื่อนางงามครับเห็นไหมครับ งามไหมครับสวยไหมครับ นะครับมาโชว์ตัวเลย ท้อง กลมกลิกเลย จะแฝดหรือไม่แฝดรอลุ้นกันครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการเล่าสู่กันฟัง ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ